สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี วันนี้ต่ายหารถที่สวยหารถเนียนๆมาอีกแล้วนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า มากับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ ตัวเตี้ยตัวปกติแล้วนี่แหละ ตัวใช้งานเลยดีกว่านะครับ ตัวท่องเที่ยวไปไหนก็เท่ ไปไหนก็ดูดีนะครับ กับ ISUZU D-MAX จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า วันนี้ต่ายมาขายแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่ายจะบอกราคาให้หมด แต่เหนืออื่นใดอย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางนี้ให้สักหน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่ๆแน่นอน สนใจสอบถามติดต่อ add ไลน์ได้เลยนะครับไปเดินชมรอบคันครับ เจ้าตัวเต้าเจ้า Isuzu นะครับ D-Max คันนี้ต่ายขอโทษทีนะครับ มาพร้อมล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยดีกว่านะครับ มาเต็มแล้วนะครับ ชุดตรงชุดแต่งอะไรพี่ไม่ต้องไปทำรถใช้งานมาแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า สวยๆแบบนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ เกียร์ หก เกียร์ เกียร์ธรรมดาเนี่ยแหละ สวยๆ เนียนๆ เอ็ม ซี เปิดขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อวันนี้ออกรถไปเลยพี่ ห้า บาท ผ่อนอีกทีปีหน้า เอ็ม ซี ช่วยเหลือเต็มที่พี่ ผ่อนอีกทีปีหน้าใช้เงินออกรถ ห้า บาทที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เอ็ม ซี ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการมาดูรถที่สวย มาดูรถดีๆ มาดูห้องเครื่องกันบ้าง เนี่ยแหละครับ อ่าเครื่องยนต์ของเจ้า Isuzu เลยดีกว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ดีเซลนะครับ เนี่ยแหละทุกอย่างพร้อมคานหน้าสวยฝากระโปรงสวยไม่ชน ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่มีอุบัติเหตุ การันตีเลยดีกว่านะครับน็อตทุกจุดแปลละครับรูเมคอาร์ตทุกจุด เราการันตีกันได้นะครับ rate ผ่อนนะครับในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปี ใช้เงินออกรถ ห้า บาท ผ่อนอีกทีปีหน้าไปต่อพี่ตายฝากไว้ด้วยพี่นะรถสวยๆรถดีๆอย่างนี้ มีของสวยมีของดีพี่ต้องมาชมเนี่ยแหละครับรถใช้งานได้จริงๆพี่ทุกอย่างสวยกริบนะครับทุกอย่างคู่มือต่างๆอะไรต่างๆเราเอามาให้พี่ทั้งหมดนะครับกระจกไฟฟ้าเครื่องเล่นเครื่องเสียงแอร์วิทยุ สุดๆพี่เกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับในตัวเตี้ยเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยแบบนี้ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้าเนี่ยแหละครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า วันนี้เดี๋ยวต่ายลาไปก่อนแต่เหนืออื่นใดพี่อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เอ็ม ซี เรามีแต่รถสวยมีแต่รถดีให้พี่เลือก ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปีออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ห้า บาทครับพี่สวัสดีครับ